สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกสูตรพรุ่งนี้บนพรุ่งนี้สรุปบนก็จบแล้ว รอวันหวยออก ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ยลม บน อี พี ที่สี่วะ จับคู่ จะวันที่หนึ่งทับสามทับหกแปด แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า ล่างไปที่สองสาม ใช้แค่เนี้ยใช้แค่นี้เนาะ เอาแค่นี้ เราจะมาดูที่แสน สิบ หน่วยล่าง ใส่แสนลงมาเลย ก็คือแปด บวกสองเป็นเก้า อันนี้ก็คือแปด บวกเจ็ดบวกสามเท่ากับ เลื่อนมาพี่เนาะแปดเก้า สิบอันนี้มาแปดอีกเอาแปดเก้าอีก แปดศูนย์ บวกสองนะคะตัวนี้ไม่เอา บวกสองคงที่แปดเก้าศูนย์ นี่เป็นสิบแปดเก้าศูนย์เหมือนเดิม หกคู่ชุดจับคู่ก็คือแปด จับคู่กันก็คือแปด แปดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์หลักร้อยเราใช้ตัวนี้บวกกัน ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด ศูนย์ บวกสาม บวกสามได้เจ็ดศูนย์ก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เอาแค่นี้ เลขออกไปก็คือศูนย์ศูนย์ ต่อมาเลขเดียวก็คือห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ล่างคือห้าหนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งเท่ากับ หกเจ็ด แปด อันนี้มาก็คือห้าบวกสองห้าแล้วหกเจ็ด เอาหลักแสนมาเลย จับคู่กันก็คือห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดหลักร้อยเราสองตัวนี้บวกกันก็คือแปด ก็คือห้าเนาะ ห้าบวกแปด แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามได้สาม บวกสามเป็นหก เที่ยวไปที่ สามเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด เลขที่ออกไปคือเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด นี่แหละสุดท้ายนี่แหละมันจะยาก <laughs> ไม่รู้จะมาตัวไหน ไม่รู้จะมาตัวไหน จัดไป สามเจ็ดเจ็ด แปดสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ด ล่างไปที่ห้าศูนย์ แปด เจ็ดศูนย์ แปด บวกเจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับห้า หก เจ็ด เราใช้หลักแสนมาวางเลยก็คือ แปดบวกสองเป็นศูนย์ แปดบวกสองเป็นศูนย์ นี่แหละมันจะเล็งยาก <laughs> ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นเอาไปศูนย์ห้าชอบมากเลย ศูนย์สี่แต่ก่อนมันเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าอีกศูนย์ อันนี้ก็คือแปด ห้า แปดหก แปดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด จัดไปหลักร้อยก็คือสี่บวกเจ็ด ตัวนี้นะคะ สี่บวกเจ็ดเจ็ดและแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวก สามเป็นสี่ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านมา เอาไปจับใส่เองนะคะชอบตัวไหนก็จับไปตัวนั้น แต่ชอบไปที่ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าแปดเจ็ดแปด กันไว้ก็คือเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าอาจจะมาถ้าเก้ามานะเลขสัญจรนะ เลขสัญจรจะชอบมาเก้าถ้าเก้ามามันจะต้องมาเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด แต่จับใส่หลักร้อยใครชอบตัวไหนก็จัดไปเอาไปสี่ ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์มา เจ็ดมา ศูนย์อาจจะมา ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด มันอาจจะมาได้ทั้งสามตัว ตัวหน้ามันไม่ค่อยมาเลย หนึ่งศูนย์ห้า สี่ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก จบ สองหาง เจ็ด เจ็ดอาจจะมาจับใส่เองนะคะ จับใส่เองนะคะ ชอบศูนย์นี่ไม่รู้เป็นอะไรอย่าง ศูนย์มาเจ็ดมานี่ก็ศูนย์มาเพราะมันมาตกสุดท้ายเนาะเจ็ดก็มามือ ไปเล็งห้ามันยังมาเจ็ดเลย แปดห้าเจ็ดห้า มันมาเจ็ด อันนี้ก็ไม่แน่เนาะ ไม่แน่นะศูนย์ศูนย์อาจจะติดมาอีก เลขสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เจ็ดติดมา ศูนย์มาเจ็ดมานี่ศูนย์มาหรือเปลี่ยนมาศูนย์นี่แหละ เอาศูนย์มาไว้มากกว่าก็คือสี่เจ็ดศูนย์เนาะเอาไปสามตัวเลย สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดเอาไปครบเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแปดจับใส่เองนะคะ แต่ไม่ชอบแปดแต่ชอบศูนย์เพราะว่ามันมันชอบมาตัวท้าย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น นี่แหละ มันออกไปล่างศูนย์ห้ามันอาจจะมาบนห้าศูนย์ศูนย์ห้า ไปเลยไปเลยไปเลยนี่แหละสองหาง ร้อย ร้อยห้า สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้รุ้นเอาไปเลยศูนย์ห้าถ้าใครชอบเหมือนเอ็ดนะเอ็ดซื้อแล้ว <laughs> ซื้อเต็มสปีดแล้วสี่ศูนย์ห้าสามใบ สี่ศูนย์ห้าสี่ห้าศูนย์อย่างละสองใบสามใบไปแล้ว เอาไว้รอลุ้นเลขที่มันได้เยอะๆชอบก็จัดกันก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า